อะไรลูก อะไร อะไรคะ เอานม โอ้ยหิวนม ไปนอนกินดีๆไป หิวนมเหรอ เฮ้ยหิวนมเหรอ อ่ะนี่อ่ะ โอ้ไปนอนแหมมแมมกิน ไปนอนกินกับน้องเหรอ ไหนน้องอยู่ไหน ว้าย อุ้ย อุ้ย เออ เออ นอนกับน้อง เนี่ย นอนแหมมแมม นอนแหมมแมมนม โอ้มีผ้าเน่าเยอะแยะเลย มานอนกับน้อง หอมนอนกับน้องทุกวันเลยเหรอ มันหอนวันละลูก อ่ะ ไก่ร้องละ ตื่นได้แล้ว ไก่ร้องละ นอนดีๆลูก นอนดีๆ ไอ้ปิ้งมันเห่าอะไร ปิ้งเนี่ย เห่าอะไรรู้ เห่าอะไรไม่รู้ ปิ้งเนี่ย เห่าไม่หยุดเลยปิ้งเนี่ย อุ้ย เสียงอะไร อุ้ย อุ้ย <laughs> เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไร ใครตด ใครตด